สวัสดีค่ะ อาจารย์สุนะคะ วันนี้อาจารย์สุจะมาทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงระหว่างวันที่ 30 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายนนะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มดูในเรื่องของการเงินกันก่อนเลยนะคะ การเงินของท่านในสัปดาห์นี้นะคะ การเงินจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะ ถ้าหวังเงินในส่วนไหนไว้มีโอกาสที่จะได้สมดังหวัง และยังมีโอกาสได้ลาภลอยเล็กๆน้อยๆให้ได้ชื่นใจกันด้วยนะคะ และอาจารย์มี ข้อแนะนำเนาะที่จะช่วยให้การเงินของท่านปังยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำให้ท่านบูชานี่เลย เหรียญเทวดาพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นเทวดาประจำตัวของท่านนะคะ และเหรียญเทวดาพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นเทวดาที่ส่งเสริมในด้านการเงินของท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ การบูชาทั้งสองเหรียญนี้จะช่วยส่งเสริมให้การเงินของท่านนะคะ สามารถซื้อง่ายขายคล่องและปังยิ่งยิ่งขึ้นเลยค่ะต่อมาเรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ในด้านของการงานจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงเนาะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงาน โดยเฉพาะการดีลงานหรือคุยงานอะไรกับผู้ใหญ่ จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย เนื่องจากว่าตอนนี้ดาวผู้ใหญ่ของท่านอยู่ในภพอรินะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปเนาะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ท่านสามารถที่จะบริหารจัดการได้ สามารถที่จะคุยกันได้นะคะ แต่ว่าท่านต้องใจเย็นนิดนึงนะ ในเรื่องของการงาน และท่านยังมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ที่จะส่งผลดีในด้านของการงานในอนาคตด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของท่านในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างหงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ เวลาจะคุยกับคนรักคู่ครองเนาะให้ใช้ความใจเย็นนะคะ อย่าเอาแต่ใจในช่วงนี้ เวลาคุยอะไรให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ เพื่อความรักจะได้ยั่งยืนนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาขายขนมจีบนะคะ แต่ว่าอาจารย์แนะนำให้ดูๆกันไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งตกลงปรงใจอะไรในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะผิดหวังในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูๆกันไปก่อนเนาะในด้านของความรัก ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ อาการที่เกี่ยวข้องกับศีรษะต่างๆ เช่นถ้ามีอาการปวดหัวข้างเดียวหรือปวดหัวไมเกรน กินยาแก้ปวดแล้วไม่หายนะคะ อาจารย์แนะนำให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้ อาจารย์ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ